สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเป็นจั่งใดกันจ้ากินข้าวกันหรือยังสบายดีกันบ่น้อจ้า ที่เห็นอยู่นี่คือไส้กรอกหมูข้าว เพิ่งจะเฮ็ดเสร็จเมื่อตะกี้เนี่ยจ้ะ เรียนผูกเรียนแก้เบิ่ง แรกๆก็ผูกแบบโตๆเด้อจ้ะสงสารเวลาแบบเราส่งไปให้ลูกค้าน่ะแหมลูกค้าเพิ่นก็สิไปตัดเอาทีละหน่อยทีละหน่อยก็เลยผูกแบบเชือกยาวๆแบบนี้เวลาเพิ่นตัดเพิ่นก็รูดเชือกออกเลยแบบยาวๆจั่งซี้แหมเพิ่นสิได้รูดง่ายแหน่ ก็ ค่อยๆเรียนทำไปเด้อจ้ะครั้งแรกที่เฮ็ดเนาะ ก็มีหมู่มาอุดหนุนเพื่อนมาอุดหนุนเด้อจ้ะเพิ่นก็บอกว่าเออมันแซ่บดีอยู่ ไส้กรอกที่เฮ็ดมื้อนี้ เป็นไส้กรอกตะไคร้ เพราะว่าเน้นไปทางตะไคร้ กระเทียมสดเด้อจ้ะตรงนี้เนาะ ตัวผงปรุงรสนี่ก็จะเป็นผงรสดีเด้อจ้ะรสดีไก่เนาะ ที่ใส่เพราะว่าที่บ้านเพิ่นบ่กินหมูเนาะก็เลยต้องใส่ผงรสดีไก่ก็ใส่ได้คือกันเด้อจ้ะ ก็เกลือนะเป็นผงปรุงรส มันก็แซ่บอยู่เด้อจ้ะส่งไปให้ผู้ใดเพิ่นก็บอกว่าแซ่บอยู่เด้อจ้ะ มื้อนี้ก็เลยอยากจะลองทำไส้กรอก หมูข้าวกิน อยากจะลองว่า เราใส่ตะไคร้แล้วจั่งซี้แหมเราใส่กระเทียมสด มันสิมีรสชาติแบบใดคือหนักไปทางแบบสมุนไพรหั้นเนาะ แล้ว แต่ก่อนน่ะเฮ็ดแต่ไส้กรอก หมูข้าววุ้นเส้นแม่นบ่แล้วทีเนี้ย เราอยากจะลองแบบ แค่ไส้กรอกข้าวเบิ่งซื่อๆว่ารสชาติจะเป็นจั่งใด ก็ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวก็สิแพ็กใส่ถุงแล้วก็เข้าตู้เย็นไว้ เอาไว้สักแบบ สัก3-4มื้อ ให้แบบเพิ่นเป็นๆแล้วกินแบบเปรี้ยวบ่ถึงกับเปรี้ยวมากเด้อจ้ะเพราะว่าส่งไปให้ ลูกค้าคนหนึ่งเนาะ ส่งไปให้เพิ่นเฮ็ด 4-5มื้อหรือเปล่าบ่แน่ใจเพิ่นบอกว่าบ่ได้เปรี้ยวมากสำหรับเพิ่นจั่งซี้แหมเดี๋ยวรสจะลอง ปล่อยไว้จัก4-5มื้อจั่งซี้นะว่ารสเปรี้ยวเป็นแบบใดก็ลองปล่อยไว้อีกอาทิตย์หนึ่งคือเพิ่น รสเปรี้ยวมากเป็นแบบใดเนาะเราเป็นคนเฮ็ดขายเราต้องรู้ว่ารสชาติสิเป็นแบบใดเราจะบอกลูกค้าได้ถูกแล้วช่วงเนี้ย เป็นช่วงหน้าหนาวเด้อจ้ะค่อนข้างที่จะ เปรี้ยวช้าแหน่จักหน่อยคือจั่งลูกค้าเพิ่นบอกนั่นล่ะว่าช่วงหน้าหนาวสิเปรี้ยวช้าแหน่จักหน่อย เวลาแบบ ที่ข้อยเฮ็ดเนาะ ข้อยเฮ็ดเสร็จจั่งซี้ข้อยก็เอาแพ็กใส่ถุงแล้วก็แพ็กแข็งเลยจั่งซี้แหม แล้วทีเนี้ยก็ พอมันแข็งโตแล้ว ก็เอาไปส่งไปรษณีย์ให้ลูกค้า ส่งให้ไปรษณีย์ลูกค้าใช้เวลาทำการ 2-3 วันเด้อจ้ะ ไปรษณีย์เนาะ แบบเหมารวมน้ำหนักน่ะแหม จะกี่โลก็ซ่าง จะกี่พาวก็ซ่าง ก็ราคาเท่านี้เนาะ ข้อยไปหาถุงน้อยบ่ได้เนาะ เพราะว่าเขาเอาไปหมด <laughs> บ่ทันเขา ก็เลยได้ถุงแบบไซส์กลางมาเด้อจ้ะ ก็บ่แพงกันเท่าใด ห่างกันแค่ 2 เหรียญเองเนาะ เขาก็คิดค่าบริการ คิดค่าถุงเหมารวมหมดนะจ๊ะ ก็อยู่ในราคาแบบโอเคอยู่เด้อจ้ะ อยู่ในราคาแบบปานกลางเนาะ ก็ใส่ได้อยู่ประมาณ 2 แพ็คหรือ 3 แพ็คเด้อจ้ะ เนาะ ตรงนี้ แต่ถ้าถามว่าขายเท่าใดเด้อจ้ะ ให้ส่งข้อความมาหาข้อยได้เนาะ อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะจ๊ะ ถามข้อยได้เนาะ เดี๋ยวข้อยสิให้เพจเฟซบุ๊กไปเด้อจ้ะ แล้วก็คอนแทคข้อยมาทาง Messenger เอา แล้วข้อยสิบอกราคาให้เนาะ ว่าเท่าใด เพราะว่ามันต้องมีค่าส่งนำจั่งซี้แหม ของไปรษณีย์เด้อจ้ะ เนี่ยล่ะ ก็เลยจะมาให้เบิ่งเด้อว่ามันเฮ็ดแล้วออกมาหน้าตาแบบใด หลายๆ คนที่ถามเข้ามาว่าไส้กรอกน่ะ เป็นหยังคือเหลืองน่ากินแท้ ยังบ่ทันได้ทอดเลย อันนี้ข้อยใช้ไส้หมูแท้เด้อจ้ะ 100% นะ ไส้หมูแท้ 100% เด้อจ้ะ สั่งซื้อเอานะ แล้วมันสิมีทั้งแบบไส้หมู ไส้แกะ ไส้งัวเด้อจ้ะ ที่มีขายอยู่ในเพจ ข้อยสั่งไส้หมูแท้ 100% เด้อจ้ะ มันก็เลยเหลืองน่ากินนะ ตัวนี้ หอมหอมเด้อจ้ะ ยังบ่ทันได้เป็น ยังบ่ทันได้หยังเลย หอมแล้วเด้อจ้ะ โอ๊ย ข้อยภูมิใจหลาย เห็นบ่ ข้อยมัดเป็นแหม ข้อยภูมิใจหลาย คือจั่งเพิ่นห้อยขายอะเนาะ ข้อยภูมิใจ ข้อยมัดจั่งซี้ ข้อยบ่ภูมิใจเด้ เพราะว่ามันช้าแหม มันเฮ็ดให้เราช้า มันเฮ็ดให้เราแบบไปช้า แล้วก็บ่เฮ็ดให้ไส้กรอกเป็นหน่วยกลมน่ะแหม ถ้าเรามัดแบบนี้ปุ๊บ ไส้กรอกมันสิเป็นหน่วยกลมดิ้งเลยเด้ แบบ โอ๊ย ข้อยภูมิใจหลาย ภูมิใจคัก แล้วก็แบบยาวๆ จั่งซี้ ก็รสชาติคือกันนั่นแหละ แต่มันสิมีแบบว่ามันสิเฮ็ดให้เราเสร็จไวจั่งซี้แหม ยาวแบบยาวจั่งซี้เนาะ มันสิเฮ็ดให้เรามัดเสร็จไว แล้วแบบบ่ใช้แบบไส้เปลืองนำจั่งซี้แหม ถ้ายาวๆ แบบนี้เนาะ แล้วมันก็สิได้แบบอันนี้ล้วนๆ น่ะแหม ไอ้พวกเนื้อ พวกเครื่องในอิหยังข้างในอะ มันก็สิได้ล้วนๆ มันก็สิได้เต็มเปี้ยน่ะแหม เนี่ย ก็เลยแบบสิมาให้เบิ่งเด้อจ้ะ เลี้ยงลูกอยู่บ้านเนาะ บางครั้งมันก็ว่างเด้อจ้ะ บ่ได้ออกไปเฮ็ดงานนอกบ้านเนาะ คันไม้คันมือก็หาเฮ็ดหยังไปเรื่อยเปื่อยล่ะจ้ะ แล้วก็ ซอยพ่อบ้านเพิ่นเก็บเงินนำเด้อจ้ะ เพราะว่ามันต้องไปใช้เยอะนะ อยากสิบอกว่าเป็นหนี้ก็อาย <laughs> ข้อยบ่อายดอกเด้อ เป็นหนี้เด้อจ้ะ เป็นหนี้รถนะ แล้วก็สิไปเป็นหนี้บ้านกันต่อเด้อ ถ้าได้ย้ายข้ามรัฐก็ไปอยู่สักปี ปีหนึ่งหรือว่าครึ่งปีจั่งซี้ ก็สิพากันซื้อบ้านกันเนาะ เพราะว่าก็อยากมีสมบัตินั่นแหละ ถึงได้อยากซื้อบ้าน เช่าเขาอยู่อะ ถ้าคิดไปแล้วอะ เราเอาเงินที่เราเช่าบ้านเนี่ย เอาไปจ่ายค่าที่เราซื้อบ้านดีกว่าบ่ ถ้าเราแบบว่าผ่อนบ้านบ่หมดจั่งซี้ เราก็เอาเงินคืนได้จั่งซี้แหม ธนาคารเพิ่นก็สิคิดเงินคืนให้ว่าเราผ่อนไปเท่าใด บ้านตัวนี้ตีราคาเท่าใด สิได้กำไรหรือสิขาดทุนจั่งซี้แหม เอาแบบนี้ดีกว่า ถึงว่าเราสิซื้อตัวบ้านได้ แต่ว่าที่น่ะ มันเป็นที่ของหลวงแม่นบ่ แต่ว่าเรามีบ้านอยู่อะ เราก็ภูมิใจแม่นบ่ ถ้าตกงานจั่งใดจั่งซี้ เราบ่ต้องได้ไปหางานอื่น บ่ต้องไปสมัครงานอื่นแบบโดยตรงแล้วไว แบบว่าบ่ต้องมานั่งเครียดว่าเราต้องไปเอาเงินมาจ่ายค่าเช่าบ้านแบบเนี้ยแหม ก็เลยแบบว่าคุยกับเพิ่นว่าเดี๋ยวเราซื้อบ้านกันดีกว่า เป็นเจ้าของบ้านกันดีกว่า เธอจ่ายค่าบ้านอยู่เนี่ยราคาส่ำใด ถ้าเธอไปเช่าบ้าน ถ้าเธอไปซื้อบ้านจั่งซี้ เธอไปจ่ายในราคาส่ำใด จ่ายราคาในค่าเช่าบ่ ถึงแบบว่าเธอจ่ายค่าเช่าบ้านไป เธอบ่มีบ้านอยู่เลย ถ้าเธอออกจากบ้านนี้ไป เธอก็ต้องไปหาค่าเช่าบ้านมาวางมัดจำให้เขา เธอก็ต้องไปเช่าบ้านหลังใหม่ เธอสิรู้บ่ว่าเธอสิได้ราคาส่ำเก่า ถ้าเธอไปซื้อบ้านเลย เธอก็ปักหลักอยู่นั่นเลย บ่ต้องย้ายไปใด ถ้าเธอผ่อนบ่หมด เดี๋ยวธนาคารเพิ่นก็สิคิดหันปันส่วนให้ว่าบ้านหลังเนี่ยมันในปีนี้มันขายได้ราคาเท่าใด เธอสิได้กำไร เธอสิขาดทุน เขาก็สิคืนเงินให้เธอ เพิ่นก็เลยบอกว่ามันก็แม่นอยู่ แต่ว่ามันเสียภาษีแพง หม้องใดมันก็เสียภาษีแพงเท่านั้นล่ะ เธอเช่าบ้านอยู่เนี่ย เธอก็ยังจ่ายภาษีทุกปีบ่ เพิ่นก็บอกว่าจ่ายทุกปี เออ เธอก็จ่ายทุกปี เราไปซื้อบ้าน เราก็จ่ายภาษีอยู่ จ่ายภาษีบ้าน จ่ายภาษีของเรา แต่ว่า ช่วงใดที่เราบ่ได้ เขาก็สิหาเงินคืนกลับมาให้เราแม่นบ่ มันก็แม่นอยู่ ก็คิดเอาก็แล้วกันก็เลยบอกเลา เลาก็เลยมาบอกข้อยว่า เออ เลาจะซื้อบ้านนะ ก็เลยแบบ เราก็บ่อยากไปยุ่งเงินเพิ่นเนาะว่าสิซื้อบ้าน แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ารถเนี่ย เลาผ่อนเด้อจ้ะนะ เลาผ่อนอยู่ผู้เดียว แล้วมันมีชื่อข้อยกับชื่อเพิ่นน่ะแหม ในผ่อนน่ะนะ ในตัวรถน่ะ มันมีชื่อข้อยกับชื่อเพิ่น เงินธนาคารที่ว่าเครดิตที่จ่ายไปจั่งซี้แหม ต้องเป็นหนี้เขาเดะถึง4ปีถึง5ปี ถึงจะมี เครดิตในการซื้อบ้านในอเมริกานะ ตรงนี้ก็เลยแบบ มา หัดเฮ็ดไส้กรอกเด้อจ้ะ ก็ให้หมู่เพิ่นกินนำ ก็ให้คนนั้นคนนี้กินนำเนาะ หมู่เพิ่นก็ ให้เงินมาเด้อจ้ะ เพิ่นก็ให้เงินมาแล้วเพิ่นก็อุดหนุนเนาะ เพิ่นบอกว่ามันแซ่บ เพิ่นก็เลยอุดหนุนเด้อจ้ะ ขาดหม้องใด เครื่องเทศแรงหม้องใดหรือว่ามันเค็มหรือว่าอิหยังก็แล้วแต่เพิ่น เพิ่นสิบอกเด้อจ้ะ เพิ่นสิบอกว่าอันเนี้ยเติมอันนี้หน่อยนะ เพิ่มอันนี้หน่อยนะ อิหยังประมาณนี้เนาะ มามื้อนี้เด้อจ้ะ ก็เลย มาใส่ กระเทียมสดนะ มาใส่ตะไคร้ เป็นสมุนไพร อยากสิลองกินเบิ่งว่า มันสิเป็นจั่งใด มันสิรสชาติเป็นจั่งใด เราสิได้แบบบอกลูกค้าได้ถูกว่า เออ ถ้าเป็น ไส้กรอกตะไคร้นะ มันสิมีรสชาติแบบนี้ แบบนี้ ละมุนแบบนี้ อร่อยแบบนี้ อิหยังแบบนี้เด้อจ้ะ จั่งใดก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โรสแหน่เด้อจ้ะ มื้อนี้ก็ มาให้เบิ่งไส้กรอก อีสานหมูเข้าเด้อจ้ะ เน้นสมุนไพรเนาะ ว่ามันสิเป็นจั่งใด ไปแล้วเด้อจ้า ขอบคุณทุกเม้นทุกไลก์ทุกการติดตามเด้อจ้า หอมหอมเด้อ ข้อยละอยากกินแล้วแหม หอมหลาย เดี๋ยวเอาไว้รอจัก5มื้อ แล้วก็7มื้อเด้อจ้ะ สิได้บอกลูกค้าถูกว่ามันมีรสชาติแบบใดเนาะ มันเปรี้ยวได้มากน้อยปานกลางส่ำใดเด้อจ้ะ โอเคเนาะ ไปแล้วเด้อจ้ะ ไปอีหลีแล้ว ยั่วๆเด้อจ้ะ ยั่วๆ ผู้ใดที่อยู่ใน อเมริกาเนาะ ก็สามารถสั่งได้เด้อจ้ะ ถ้าอยากอุดหนุนเด้อจ้ะ อันนี้ก็หา รายได้เด้อจ้ะ เก็บแล้วก็ ให้ แฟนเพิ่นไอ้นี่นำเนาะ เพราะว่า เพิ่นเก็บไว้ ไว้จ่ายค่า บ้านเด้อจ้ะ เดี๋ยวเราสิย้ายบ้านกัน สิย้ายรัฐกัน มันก็สิใช้เงินเยอะเนาะ ก็ยังมีเงินสำรองไว้ให้เพิ่นเด้อจ้ะ ตรงนี้เนาะ อยากได้หยังก็บ่ต้องไปขอเงินเพิ่นเด้อจ้ะ เรามีเงินสำรองของเราเอง เนี่ยจ้ะ